หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าคำทำนายของมูรินโญ่หรือมูรินโญ่ผู้มาก่อนกาลกันมาบ้างแล้ว ก็เพราะว่าเมื่อกุนซือรายนี้นะคะลั่นวาจาอะไรออกมา เรื่องนั้นๆก็มักจะเป็นเรื่องจริงเสมอ ในคลิปนี้ค่ะเราจึงได้รวบรวม ห้า คำพูดที่เปรียบเสมือนคำทำนาย และมันก็เป็นเรื่องจริงที่ออกมาจากปากของโชเซ่มูรินโญ่หากพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง คำพูดของมูรินโญ่ที่มีต่อเดเล่ อัลลี่ มูรินโญ่นะคะเคยทำนายเอาไว้ในสารคดี All or Nothing ของ Tottenham Hotspur ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ว่าอัลลี่จะต้องเสียใจถ้าไม่รีบยกระดับการเล่นของตัวเองและแล้วนะคะเพียงไม่กี่ปีต่อมาค่ะเดเล่ อัลลี่นะคะได้มีเส้นทางอาชีพที่แย่ลงเรื่อยๆจนแทบจะลืมไปแล้วว่าเขาเคยท็อปฟอร์มมากแค่ไหนเขาเคยเป็นตัวหลักของทีมชาติอังกฤษชุดคว้าอันดับสี่ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด และช่วยพาทัพไก่เดือยทองเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเก้า แต่หลังจากนั้นค่ะฟอร์มของอัลลี่ก็ดรอปลงแบบกู่ไม่กลับจนต้องตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับเอเวอร์ตันและถูกปล่อยยืมให้กับเบซิกตัสในลีกตุรกีในปัจจุบันและแน่นอนว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยโดยหนึ่งในประโยคสำคัญที่มูรินโญ่พูดเอาไว้ก็คือฉันไม่เคยสงสัยศักยภาพในตัวนายเลยฉันเห็นนายทำสิ่งที่เหลือเชื่อในหลายๆเกมแต่ฉันรู้สึกมาตลอดว่าฟอร์มของนายนั้นขึ้นขึ้นลงลงวันหนึ่งข้างหน้าฉันคิดว่านายจะต้องเสียใจถ้านายไม่ไปถึงระดับที่นายสามารถทำได้ซึ่งหากดูจากสถานการณ์ปัจจุบันของดาวเตะวัย ยี่สิบหก แล้วนะคะที่แม้แต่เบซิกตัสยังไม่อยากได้ตัวเขาเอาไว้ยิ่งตอกย้ำว่าคำพูดของมูรินโญ่นั้นเป็นเรื่องจริง สอง มูรินโญ่เคยทำนายว่าอาร์เซนอลจะขึ้นจ่าฝูงภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตต้า หลายคนนะคะอาจจำได้ว่าสมัยที่มูรินโญ่ยังคุมเชลซีอยู่นั้น เขาเป็นกุนซือไม้เบื่อไม้เมากับอาร์เซนเวนเกอร์ ผู้จัดการทีมที่คุมอาร์เซนอลได้ยาวนานที่สุด ส่วนมูรินโญ่นั้นเคยผ่านการคุมทีมเชลซีมาก่อนในพรีเมียร์ลีก ทำให้ทั้งคู่นะคะเคยปะทะคารมกันมาแล้วหลายครั้ง แต่กุนซือฝีปากร้ายค่ะเขากลับชื่นชอบอาร์เตต้า โดยเมื่อสามปีก่อนนะคะเขานำทัพสเปอร์คว้าชัยเหนืออาร์เซนอลมาได้ แถมทัพปืนใหญ่ยังรั้งอยู่ที่อันดับ สิบห้า ของตารางคะแนน แต่หลังจบเกมค่ะมูรินโญ่กลับชมอาร์เตต้าว่าจัดทีมได้ดี และยังพูดอีกว่าอาร์เซนอลจะกลับมาเป็นอาร์เซนอลอีกครั้ง นั่นหมายถึงว่าจะพังงาดขึ้นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้อย่างแน่นอน และอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าตอนนี้ค่ะอาร์เซนอลได้อยู่อันดับหนึ่งของตารางคะแนน และลุ้นแชมป์ลีกอังกฤษปีนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มูรินโญ่เคยแนะนำว่าแรชฟอร์ดไม่เหมาะกับตำแหน่งเบอร์เก้า ในตอนนี้นะคะแรชฟอร์ดค่ะมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม เขาทำไปถึง สิบ ประตู สอง แอสซิสต์ใน สิบ นัดหลังสุด และดูเหมือนว่าหนึ่งในเหตุผลที่เจ้าตัวทำได้ดี เพราะได้เล่นในตำแหน่งที่ถูกต้อง นอกจากจะต้องยกเครดิตให้กับเจ้าตัวและโค้ชอย่างเทนฮากแล้ว อีกหนึ่งคนนะคะที่เราอยากจะให้เครดิตก็คือโชเซ่มูรินโญ่ที่เคยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า คู่แข่งส่วนมากที่เจอกับยูไนเต็ดมักจะวางแผนตั้งรับเป็นหลักเสมอ ซึ่งนั่นทำให้แรชฟอร์ดเล่นตามเกมของตัวเองไม่ได้ เขาไม่ใช่สไตรเกอร์ประเภทโป้งเดียวหาย สถิติส่วนตัวก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้า การยิงประตู สิบถึงสิบสอง ลูกต่อฤดูกาลนี่ไม่ใช่ผลงานของสไตรเกอร์ในสโมสรใหญ่แน่นอน ผมรู้ดีว่าแรชฟอร์ดจะมีประโยชน์กว่านี้ถ้าได้พื้นที่ทางด้านกว้างให้ใช้โจมตีมูรินโญ่กล่าว สี่ มูรินโญ่พูดว่าแม็กโทมิเน่จะพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญได้ โดยมูรินโญ่นะคะแสดงความเห็นไว้ตอนที่ปีศาจแดงค่ะต้องเจอกับบาร์เซโลนาในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ว่าเขาเป็นเหมือนหมาบ้า เขาไม่กลัวใคร เราต้องยอมรับเขา เขากดดันหนักและเคลื่อนที่ไปในที่ที่ต้องการเข้ากดดันคู่แข่ง เขากดดันสูงและสร้างปัญหาให้กับการขึ้นเกมของบาร์เซโลนา มูรินโญ่กล่าวทั้งๆที่ในตอนนั้นนะคะ ยังไม่มีใครค่ะมองออกว่าแม็กโทมิเน่จะรับใช้ปีศาจแดงไหวหรือไม่ โดย The Special One นะคะ เป็นคนที่ดันแม็กโทมิเน่ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ด และตอนนี้นะคะ นักเตะก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีม ถึงแม้จะไม่ได้ลงเล่นครบทุกนัด แต่ก็เป็นตัวที่โค้ชนั้นสามารถไว้ใจได้ในการลงเล่นในแดนกลาง และ ห้า ค่ะ ป็อกบาคือไวรัส ช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า นะคะ พอป็อกบากองกลางชาวฝรั่งเศสเริ่มมีข่าวหนาหูว่าต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสุดท้ายนะคะ ถึงแม้จะยืดเยื้อค่ะ แต่ป็อกบาก็ไม่สามารถไปรอดกับทัพปีศาจแดงได้ จนในที่สุดต้องย้ายกลับไปยังยูเวนตุสในปี สองพันสิบสอง แบบฟรีเอเย่นต์ทำให้หลายคนนะคะ มักย้อนนึกถึงคำที่ครั้งหนึ่งค่ะ โชเซ่ มูรินโญ่ได้บอกกับปอป็อกบาสมัยยังคุมแมนยูอยู่ว่า นายมันคือไวรัสที่ไม่ได้ทุ่มเทให้กับการเล่น ไม่เคารพสโมสรและแฟนบอลของทีม ซึ่งจากสิ่งที่เราได้เห็นในช่วงหลังนะคะ ป็อกบาค่ะมักมีทัศนคติที่ย่ำแย่ต่อทีม ทุ่มเทน้อยลง ผลงานตกต่ำลงไปเรื่อยๆ แถมยังเคยให้สัมภาษณ์ตรงๆว่าอยากย้ายออกจากทีม และเรอัลมาดริดก็คือทีมในฝัน อยากร่วมงานกับซีนาดีนซีดาน ซึ่งนั่นนะคะแสดงให้เห็นว่าคำพูดของโชเซ่ มูรินโญ่นั้นคือเรื่องจริง และนี่ค่ะก็คือ ห้า คำพูดของมูรินโญ่ที่เคยพูดเอาไว้และกลายเป็นจริง ส่วนวันนี้นะคะพวกเราจ่าฝูงค่ะต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะ และกดติดตามช่องของพวกเราได้ทั้งบน Facebook และ YouTube เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ